มอเตอร์ไซค์นี่เกี่ยวไหม
เกี่ยว
เกี่ยวเกี่ยวมอไซค์น่าจะเขมรว่ะ
ตัวลง ลง
ว่าว่าไงครับผม
ไป
ลงลง
ดับเครื่องดับเครื่อง อยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆ มืออย่าเพิ่งขยับ อยู่นิ่งๆ
ครับผม
ดึงเบรกมือ เอาโชว์มือขึ้น โชว์มือขึ้น
คนไทยเปล่า
อย่าขยับนะ
ครับผม
มาไปไหนมา
บัตรประชาชนมีไหม
มีครับผม
เอามาแสดงคนเดียวนอกนั้นเอามือขึ้น เอามือขึ้น เฮ้ยบอกให้เอามือขึ้น ส่งมาอย่าช้า บัตรประชาชนอย่า
เขาทำบ้านอยู่ข้างใน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำอะไรค่อยว่ากัน
ครับผม
อ่าลงมาหนึ่งคน ลงมา
เราเฝ้าดูตั้งนานแล้ว เฝ้าดูตั้งนานแล้ว
อ่าลงมาหนึ่งคนลงมาหนึ่งคน อย่าขยับยกมือไว้ อ่าไปยืนตรงนี้ มีอะไรเปล่า
ไม่มีอะครับมีแต่บัตรประชาชนกับบุหรี่
อ่า ในรถมีอะไรอาวุธมีไหมเอาไปยืนตรงนี้
ไม่ไม่มีพี่
ยืนตรงนี้
ครับผมนี่ผมยืนนี่เหมือนเหมือนกันนะพี่
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ่านั่งตั้งคนแต่ไว้โตโตดูเดี๋ยวพี่นั่นเอง
เดี๋ยวผมเอาเงินเก็บใส่กระเป๋าพี่เดี๋ยวมันไป
ลงมาทีละคนอ่ะพี่ยืนระวังรถ
ในรถรอก่อน
ไป
รอก่อน
รับรับลงมา มีคนกัมพูชาเหรอคนเนี้ยกัมกัมพูชาหรือไทย
เขามีพาสปอร์ตพี่เขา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 ก่อสร้างอยู่ข้างในพี่ทำบ้านอยู่
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่อะไรเอาถือ
พาสปอร์ตมา
พาสปอร์ตอยู่ไหนอ้าวมีพาสปอร์ตหยิบพาสปอร์ตประจำตัว แล้วมายืนไว้
ด้วยเดี๋ยว
อ่าลุก
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราก็ต้องเอา
ลงมา
ดีๆนะ ดีๆนะ
ครับครับ
เอาเล่มมา
ขึ้นบนรถก่อนไอ้เจ้าของ
กระเป๋าของใครมั่ง
ไอ้ไปดูไปตรวจดิของใครไปทีละคนทีละคน
อ่ามา กระเป๋ามาชี้เร็วๆอย่าช้า เอาทีละคน นี่มายืนด้วย อยู่ตรงนี้ด้วย คนขับมายืนนี้อันไหนกระเป๋าเราชี้
ถือถือกระเป๋ากระเป๋าใครกระเป๋ามัน
มันมีความมั่นใจแล้วเป็นของเราอ่ะ อ่ะวาง เอาไปเอาเฉพาะของเรา เอาเฉพาะของเรา เอาวาง วาง ของใครอีก มีไหมท้ายรถ
กระเป๋าใครบ้าง
มีไหม
มาถือกระเป๋า มาถือกระเป๋าคนละใบ
ลุกมาเอานั่งลงนั่ง นั่งลง
กระเป๋าใครกระเป๋ามัน
นั่งลง นี่นี่มองไว้ มองไว้ มองทางนี้ เอาวาง หมดยาง นั่งลง นั่งลง เอาไว้ห่างๆกระเป๋าไม่เกี่ยวกัน
ไอ้สองคนนั้นมีกระเป๋าเปล่า
คนขับดูผมด้วย มีอะไรอีกไหม
ไม่มีพี่
มีอะไรบอกก่อนนะ
ก็มีที่นอนลูก ก็มันไม่มีอยู่แล้วพี่
อ่า ว่าตาม
เต้ยเอาบัตรประชาชนคนขับไว้
ผมต้องดูอยู่แล้ว
ครับผม
ข้างล่างมีอะไรไหม
ก็มีไอ้พวกไอ้ยางอะไร
นี่รถใคร
รถผมเองครับรถลูก
ชื่อ ชื่อเราอะชื่อลูก
คือลูกลูก.